วันนี้นะครับผมก็จะมาถอนเงินนะครับจากแอป TikTok นะครับด้วยการสร้างรายได้จากการที่เรานั้นทำภารกิจนะครับภารกิจโบนัสของ TikTok นะครับโดยที่เราไม่ต้องมีผู้ติดตามไม่ต้องลงคลิป ไม่ต้องไลฟ์สดขายของ แล้วก็ไม่ต้องขายของนะครับ มีวิธีการทำเงินอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ วิดีโอนี้นะครับเราจะมาสอนสร้างรายได้ผ่านแอป TikTok โดยที่เราไม่ต้องมีผู้ติดตามนะครับ ไม่ต้องลงคลิปก็ได้เหมือนกันนะไม่ต้องไลฟ์สดก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าภารกิจนี้ต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถสร้างรายได้ผ่านภารกิจนี้นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราเปิดแอป TikTok เลยนะครับอ่าอันนี้คือหน้าการถอนเงินนะครับ ผมก็สร้างรายได้ไปทั้งสิ้นอยู่ที่ หกพันสามร้อย บาทแล้วนะครับ จากแอปที่มีชื่อว่า TikTok นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาถอนเงินประมาณกี่บาทอ่ะเราสามารถถอนเงินได้ครั้งละ สิบห้า บาท ห้าสิบ บาท ห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทนะวันนี้จะมาถอนเงินที่ ห้าสิบ บาทก็แล้วกันนะครับอ่ะก็นะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ มันอยู่ที่หน้าหลักนะครับคือหน้าโปรไฟล์นะครับ หน้าหลักก็มีเหมือนกันนะครับ เราก็แค่เลื่อนไปนะครับนี่ทุกคนนะมันจะมีตรงนี้นะ กดเข้าไปนะครับที่กล่องขวัญนะครับ แล้วก็มันจะพามาที่หน้าของภารกิจนะครับ ภารกิจนี้คือการเชิญเพื่อนนะครับ รับสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น บาทสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากทำภารกิจนี้นะครับ เราต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็เราก็ไปโปรโมทในส่วนของลิงก์ของเรานะครับลิงก์ของเราหรือลิงก์ของอ่า TikTok ของเรานั้นอยู่ที่คำว่าเชิญนะครับ กดคำว่าเชิญไปนะครับ แล้วก็คัดลอกในส่วนของลิงก์นี้ แล้วก็จดรหัสเชิญของเราด้วยนะครับ จากนั้นให้เราไปโพสต์ที่กลุ่มหาเงินกลุ่มต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับการหาเงินพวกนี้ หรือเกี่ยวกับการเชิญชวนคนเข้ามาเล่น TikTok นะครับ เมื่อมีคนดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเราดาวน์โหลดแอป TikTok ผ่านลิงก์ของเรา แล้วก็เขาใส่รหัสเชิญที่ตรงนี้นะครับอ่า บี เอ ห้าหกสี่แปดหนึ่ง ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้รับนะครับในส่วนของคะแนนนะครับ เข้ามาตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็คะแนนเขาก็จะบันทึกที่หน้าถอนเงินตรงนี้นะครับ นี่ทุกคนเนาะ อันนี้คือคะแนน หนึ่ง ล้านคะแนนนะครับ ก็ได้รับเข้ามานะครับ หนึ่ง ล้านคะแนนเท่ากับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็ แปดแสน คะแนนเท่ากับอยู่ที่ แปดสิบ บาทนะครับ ตรงนี้นะ เมื่อวานผมก็ถอนไป เออไม่ใช่เมื่อวานวันที่ สิบห้า เออใช่ละเมื่อวานผมถอนไป หนึ่งแส ห้าหมื่น คะแนนเท่ากับอยู่ที่ สิบห้า บาทนะครับ หนึ่งแสน คะแนนเท่ากับอยู่ที่ สิบ บาทนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะถอนอีกประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับอ่ะกดเข้าไปเลย แล้วก็สามารถถอนได้ทั้งช่องทางของ True Money ช่องทางของ PromptPay แล้วก็โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ เราก็จะกดคำว่าถอนเงินนะครับ จากนั้นก็เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้คือถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ผูกบัญชี ให้เราไปที่คำว่าเพิ่มนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับไม่สามารถถอนได้ เข้าบัญชีไม่สามารถเพิ่มช่องทางถอนเงินได้ของ True Money แล้วก็ PromptPay เนาะ สามารถเพิ่มแค่ของโอนเงินผ่านธนาคารเท่านั้นเองนะครับ ก็เราก็กดนะโอนเงินผ่านธนาคาร แล้วก็ทำการกรอกข้อมูลนะเกี่ยวกับบัญชีธนาคารอย่างเช่น ชื่อนามสกุลเลือกบัญชีของธนาคารนะครับ เราใช้ธนาคารอะไรก็เลือกธนาคารนั้น และหมายเลขบัญชีธนาคาร แล้วก็อีเมลนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งไปอีเมลแนะนำเป็นอีเมลที่เราสมัครไว้กับบัญชีของ TikTok นะครับ เมื่อเราทำการเชื่อมแล้วนะครับ เราก็ทำการถอนเงินได้นะครับ อ่ะนี่ก็คือผมจะเลือกเป็นของส่วน True Money Wallet นะครับ ก็จะกดถอนเงินตอนนี้นะครับ จากนั้นก็อันนี้เขาก็จะทำการเตือนนะเออเตือนเราแหละว่าเราได้กรอกข้อมูลถูกต้องแล้วหรือยัง เพราะว่าถ้าเรากดเมนูนี้นะมันจะเป็นการถอนเลยเนาะอ่าแล้วก็กดเลยถ้าเราคิดว่าถ้าเราดูแล้วตรวจสอบแล้วนะว่าเบอร์ True Money Wallet เราก็คือเป็นเบอร์ของเราเองนะไม่ผิดอะไรมากมาย ไม่ผิดอะไรเลย ไม่ใช่ไม่ผิดอะไรมากมายเนาะกดคำว่ายืนยันเพื่อถอนเลยนะครับ จากนั้นก็หน้าเงินก็จะเข้าทันทีนะครับอ่าหนึ่ง สอง สามนี่ทุกคนเนาะห้าสิบบาทผ่าน TikTok นะครับอ่าเงินก็เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับ ก็หน้าเงินเข้าไวมากนะครับ เราก็กดว่ากลับไป วิธีการของการที่เราจะหาเงินจากแอปนี้ก็คือการเชิญเพื่อนหรือการเชิญให้คนมาเล่นแอป TikTok นั่นเองนะครับ ก็เมื่อเราเชิญไปแล้วเขาดาวน์โหลดลิงก์ผ่านเขาดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์เราแล้ว และใส่รหัสเชิญแล้ว เราก็นะครับไปดูว่าเมื่ออันนี้ก็คือเป็นสมาชิกใหม่ที่เขารับที่เขาสมัครผ่านลิงก์ของผมนะ กดเข้าไปนะครับกติกาก็คือเขาจะบอกว่าถ้าเขาสมัครสมาชิกเราก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งแสน คะแนนนะครับ และก็ถ้าเขาเล่นแอปนี้นะครับทุกๆวันนะครับ เป็นเวลา สิบ วัน วันละ สามสิบ นาที หรือมากกว่า สามสิบ นาทีนะครับ วันแรกก็รับไปเลย หนึ่งล้านใช่ไหมหนึ่งล้านคะแนนเนาะตอนที่เขาสมัครมาใหม่ และเมื่อเขาเล่นจนครบ สาม วันก็รับไปอีกนะประมาณเท่าไหร่ แปดแสน คะแนนนะหรือ แปดสิบ บาทเนาะถ้าเขาเล่นจนครบ หก วันนะครับ ติดต่อกันวันละ สามสิบ นาที จะได้รับอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนคะแนนหรือเท่ากับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท และก็ถ้าเขาเล่นจนครบ สิบ วันนะครับ สิบ วันนะครับ แล้วก็ดูวันละ สามสิบ นาทีติดต่อกันทุกวันนะก็เราจะได้รับอยู่ที่หนึ่ง สิบหกล้านแปด แปด สิบหกล้านแปดแสนคะแนนเท่ากับอยู่ที่ หนึ่งพันหก หกร้อยแปดสิบ บาทด้วยกันตรงนี้นะครับ อ่ะ โอเค อันนี้คือวิธีการที่เราจะหาเงินผ่านแอปที่มีชื่อว่า TikTok นะครับ อ่ะ วิธีการนี้นะครับ ก็คือว่าเรานั้นไม่จำเป็นที่จะต้องมีผู้ติดตามเยอะนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องลงคลิปนะครับ อ่ะ แล้วก็ไม่จำเป็นที่เรานั้นจะต้องไปไลฟ์สดหรือขายของนะครับ พวกนี้ก็คือจะมี tiktok shop ขายของเนาะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีคุณสมบัติเหล่านี้นะ เราเปิดแอคเข้ามา เราก็ไปยืนยันตัวตนว่าเรานั้นเป็นคนจริงๆ ไม่ใช่บอทนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องลงคลิปด้วยนะครับ เราไม่ต้องลงคลิปก็ได้เนาะ แต่ถ้าเราอยากลงคลิปก็ลงได้นะครับ อันนี้คือเขาไม่ได้บังคับนะ อ่ะ แล้วแต่เรานะครับ แต่ว่าถ้าเราจะ เข้าร่วมกิจกรรมนะ เราก็สังเกตตรงนี้ ถ้ามีเมนูโลโก้นี้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ อ่า จากนั้นก็เราก็ดูว่ากิจกรรมของเรามีอะไรบ้างนะสำหรับผู้ใช้งานใหม่นั้นมันจะมีกิจกรรมให้เรารับชมวิดีโอไปด้วยนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนั้นก็คือผมทำไปแล้วก็เลยไม่มีของผมนะ ของเพื่อนๆถ้ารับเพื่อนๆไปรับชมวิดีโอก็จะได้รับเป็นแต้มเข้ามาเหมือนกันนะครับ ซึ่งกิจกรรมของผมตอนนี้จะหมดอายุที่ สี่สิบสอง ชั่วโมง สิบ นาทีของเพื่อนๆนะแล้วก็ของเพื่อนๆอีกหลายๆคนน่าจะไม่เหมือนกันนะในส่วนของกิจกรรมเหล่านี้นะครับ ก็นะครับกิจกรรมเหล่านี้ให้เรานะมากดดูตลอดนะ ถ้ามีเราก็ไปทำภารกิจได้ วิธีการเชิญก็อย่างที่ผมบอกนะ ไปคัดลอกลิงก์แล้วก็ไปโพสต์ที่ Facebook กลุ่ม Instagram Twitter นะครับ หรือถ้าเรามี ไลน์ โอ เอ หรือมีผู้ติดตามผ่าน ไลน์ โอ เอ ของเราแล้ว เราสามารถแชร์ในส่วนของ TikTok ของเราผ่านนี้ได้ แล้วก็เชิญชวนให้คนมาทำภารกิจนี้ได้นะครับผมนะ Telegram ก็ดีเหมือนกันนะ ไลน์ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน อันนี้ ไลน์ ส่วนตัวมากกว่าเนาะ ไลน์ โอ เอ แต่ว่าถ้าถ้าใครมี Open Open Chat เนาะอ่าเราก็ไปที่ Open Chat ก็ได้เหมือนกันก็คือเป็น ไลน์ กลุ่มนั่นเองนะครับผมนะ ก็ ส่วนอ่า Facebook ก็จะมีทั้งแฟนเพจแล้วก็ Facebook กลุ่มที่เราสามารถที่จะไปโพสต์หรือโปรโมทได้นะครับแชทก็เหมือนกันนะจะมีแชทกลุ่มแล้วก็แชทส่วนตัวเนาะเราใช้ช่องทางเหล่านี้เป็นเครื่องมือในการโปรโมทได้เลยเพราะมันเป็นช่องทางฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับมาอัปเดตนะมาแนะนำไอเดียหาเงินจากแอป TikTok โดยที่เราไม่ต้องลงคลิปไม่ต้องไลฟ์สดไม่ต้องมีผู้ติดตาม ก็สามารถทำเงินได้จริงนั่นเองนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้า หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แก่เพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ก็ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมสวัสดีครับ